สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแทนแทนแทนมาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ กาแฟแม่มดนะคะ กาแฟแม่มด แล้วก็โกโก้แม่มด เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ โอ้โห เครื่องประทินโฉมก็มาด้วยนะคะ ครบหมดเลย นี่คือผลิตภัณฑ์ของครูเองนะคะ ของครูยุพานะ ใครที่ออเดอร์เอาไว้นะ ที่บอกว่าจะมารับหน้าบ้านมาได้เลยนะคะ มาได้เลยของมาถึงแล้ว ส่วนส่วนลูกค้าออนไลน์นะ ลูกค้าออนไลน์เดี๋ยวครูจัดส่งให้วันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้เลย เตรียมรอรับนะคะ โอ้โห นี่คือธุรกิจธุรกิจของแม่มดออนไลน์ที่ บอกได้เลยว่าไม่มีคำว่าวิกฤตสำหรับแม่มดออนไลน์ เพราะผลิตภัณฑ์ของครูนะ นี่เสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงค่ะ ดูนะดูนะ นี่ดูสารสกัด